เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย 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 มาแล้วมาแล้ว อ๋อโอเค
โอ้ย
ดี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 ไปไปทางนู้นเยอะๆ
โอ้
ไปทางนู้นเยอะๆเออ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 เอาเอา
โอ้เมช็อตโอ้เมช็อต
เต็มเลยเต็มเลย โหเพลงโคตรมันเลยเฮีย
ยิงกันได้ไหมเนี่ยเฮีย
มีอะไรวะเนี่ย มีไม้วางวางไงวะวางตามแนวกู มึงวางขึ้นไปข้างบน เออเฮ้ย
ยิง
เงินมึงมีเท่าไหร่ เงินมึงลดตามกูเปล่า นี่เราแชร์เงินปะเนี่ย
ใช่ไอ้เฮียกูซื้อของไม่ได้ไอ้เฮียกูไอ้อ๋อกูซื้อได้แค่อย่างเดียวเฮีย
โอ้ มันแชร์เงินกันไม่ก็ไปเลยไหม คืนต่อไปเลยบอ
ไปเลยไปเลย
แล้วแล้วเจ้าสีไปวางให้อย่างตาปุ้นน่ะ
บาฮูอา sorry โบกำลังหาวิธีซื้อปืนเนี่ย โอ้ย
ผมมาข้างบนมาข้างบน
กราฟิกแบบ Unreal Engine กราฟิกแบบ Unreal Engine โอ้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 
พระเจ้า พระเจ้า อ้าว
ออกไปออกไป อย่ามายืนใกล้กูไอ้ตัวน่ารังเกียจ
กูยิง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 กูโคตรตึง วู้
อย่ามาอยู่ใกล้กูไอ้พวกน่ารังเกียจ
อ้า วู้ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเรายิงผ่านรั้วหนามได้ด้วยโคตรตึงโคตรเท่โคตรอันตราย
เก็บเงินดีกว่า
reloading reloading
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ up skill อ่ะ
โห level up วอล movement ดีกว่า
อ๋ออ๋อโอเคเดี๋ยวกูเอา reload reload อ้าวอ้าวกูยืนเหยียบกูยืนเหยียบน้ำได้ด้วยโคตรเท่ไอ้น้องเอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำต่อเองเดี๋ยวกูทำต่อเองแบบโอ้ my gosh Among Us นี่ตายตาย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่ reload อย่างไว reload โคตรไว โอ้ยเอาติดอะไรอ่ะเอาออกไม่ได้หรออะไรอะไรอะไร
นี่ไงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เราเอาไม้ไปก่อน
อ่าซื้อปืนกันซื้อปืนซื้อปืน
ซื้อปืนตรงไหน pistol
ให้กูซื้อเลยเนี่ย เอ่อไบโม
เฮ้ย
มันเปลี่ยนอาวุธไง
เอาเดี๋ยวกูซื้ออะไรไปบ้างเนี่ยเอาเงินหายหมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยฮ่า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 เฮ้ยป้อมปืนอัตโนมัติ เชี่ยหกพันเราต้องเก็บเดี๋ยวเราต้องเก็บอันนี้นี่นี่เดี๋ยวมึงเจอกูไหนวะ
ไหน ที่สอง
อันนี้ electric แล้วเหรอดูนี่นะดูดูดูกูดูกู
ง่อยมาก
<laughs> อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเลื่อนต้องเลื่อนต้องเลื่อนเลื่อน scroll ดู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 อ่อนอ่อน
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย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 โอ้คนเรือคนเรือ
โอ้ยมันมีมันมีการพลาดตัวไงพลาดตัวไงพลาดนะ
เฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ยเลยไม่เป็นไรเรามี chainsaw อยู่เว้ยถ้าเกิดมาเข้ามาเราสามารถฆ่ามันได้ อย่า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  chainsaw โอ้ไม่ต้องรอให้มันเข้ามาละไปละเอ้ยเราเราเราต่อเลยไหมต่อเลยไหมเดี๋ยวเราไม่ซื้ออะเก็บไว้ซื้อป้อมปืนเอาไหมเอาไหมไปเลยละกัน
ต่อไปได้ไหม
ไม่เติมกระสุนด้วยมาเถอะ
โอ้ยกูมี เอ็ม จี แต่กระสุนหมด
chainsaw chainsaw
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
chainsaw chainsaw ไหนไหน ไอ้เหี้ยโคตรตึงเลยกู What is this What is this ซื้อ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 วางวางไงวางตรงไหน ถ้าเราซื้อเดี๋ยวมันมันจะยิงให้เราเปล่าวะ
อันนี้มึงซื้อป้อมปืนเหรอ
ปืนอ่ะ อ่ะอันไหนไหนปืนอ่ะ
เออมันอาจจะมาก็ได้เดี๋ยวมันอาจจะค่อยมาเว้ยหรือเปล่า
เอ่อ mount a weapon to arm the เอ่อ terrain ติดติดอาวุธ
นี่เป็นระเบียบมากขึ้นเป็นระเบียบมากขึ้นนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่ ติดอาวุธให้กับแขนปืนกลอ่ะคืออะไรวะติดต้องติดอาวุธให้มันด้วยอ่ะแล้วแล้ว
ไปเน็ก
อะไรเหี้ยเนี่ย
ฮะเฮ้ย ไอ้น้อง
<laughs> ว่าต้องติดปืนไอ้เหี้ย เย็ดเย็ดเย็ดโอ้โหโอ้โหอิมโคตรตึงอ่ะโอ้เย็ดเย็ดช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงช่วยป้อมปืนยิงโหมันมันยิงแบบโคตรคุ้มกระสุนอ่ะ
แต่ แต่ปืน infinity กูจ่อแทบมันไม่เข้าเลยไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัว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 
ไม่ไม่อะไม่อะไม่อะ
ไอ้เหี้ยรัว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  เฮ้ยป้องกันตรงนี้ป้องกันตรงนี้เดี๋ยวกูป้องกันตรงอื่น
เฮ้ย advance auto
เฮ้ย
โอ้ยปืนอัตโนมัติแบบ
เฮ้ย
advance เหรอ
เฮ้ย landmine
กูอยากรู้ว่าปืนอัตโนมัติแบบ advance มันเป็นยังไงอยู่วะฮะมึงสงสัยไหม
อยากรู้ใช่ไหม
เออ มันต่างกันยังไงวะที่ใหญ่กว่าเหี้ยไอ้
ไม่ใช่หรอกเก้าพัน
ตังค์หมดแล้วไม่มีตังค์ซื้ออะไรเนี่ย
นี่อะไร เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
ใช่เหรอถังแก๊สเลยถังแก๊สเลยปิโตรเลียมเลยด้วย ว่าไม่น่าระเบิด
ปืนมันไม่ยิงให้เรา
อ๋อ
กระสุนหมดเหรอโอ้
เอาโอ้ โอ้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 อะไรอะไรกูอยากเห็น
ปู
chainsaw ของกูกูเฮ้ยกูอยากเห็นอันนี้ของกูอะ
โล
อ๋อ
ปืนไปโอ้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมป้องกัน self defending เงี้ย
โรโรโอ้ โอ้ โอ้
กูตายอ่ะ โอ้ดูปืนไฟดูปืนปืนไฟ ปืนไฟ
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเหี้ยกูไม่ไหวแล้วมึงมาดิ
โอ้ โอ้โอ้โอ้มึงโอ้ยเหี้ยแม่งย่างสดย่างสดย่างเนื้อไอ้เหี้ย
มาดิมาดิมามา อืมงบประมาณรัดกูไว้เอามาซื้อเกาะแบบนี้ดีกว่าเออ
เออซื้อเกาะซื้อเกาะ อ่ามีแค่นี้อ่ะ
อ่ะอ่ะตังค์หมดแล้ว
เอ้ยมาลดราคาซื้อเยอะๆเลย นี่ <laughs> ดูนี่ป้องกันอย่างดีเลย
ไปได้แล้วเริ่มกันต่อไปเลยน้องโอ้โอ้โอ้
เหี้ย
ไม่ไหวละ
ตายแล้วซอมบี้งงๆ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะปืนไฟปืนไฟกูเอาปืนหายไปแล้วไอ้เหี้ยปืนไฟกูอ่ะ
โอ้ปืนไฟเอาปืนไฟหาย ไอ้เหี้ย
อ่า
โอ้โอ้
อ่า ตะวันตะวัน
เออเอ
ปืนไฟ
อถอยไปถอยไปถอยไป เออเออ
ตายแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยโอ้กลับมาคืนใหม่เลยสัส
มันมีโหมดใหม่ไหมว่าแบบโหมดแบบมีตังค์ให้พร้อมเลยอะสร้างป้อมปราการของตัวเองเนี่ยมากูเป็นไอ้เจ๊กเออะอย่าเพิ่งเก็บเลือดอย่าเพิ่งเก็บเลือดเก็บอย่าเพิ่งเก็บเลือดไม่เลือดน้อยก่อนค่อยเก็บ
ไม่มันจะหายไปดิ อะไรวะน่ะเฮ้ย
เห็นเก็บเลือดเหมือนไฟในฟิดดี้เลยอะโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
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 อ
พันพันีพันมีพลังอะไรกัน
ด อีดพลังสายฟ้าเทพเจ้าทอบุตรแห่งโอดินไอ้เหี้ยเฮ้ยปืนไฟปืนไฟอู้
ได้ไงมึงได้ปืนได้ไง ไม่แฟร์เลย มึงได้ปืนทุกอย่างกูไม่ได้ปืน้เหี้ยอะไรเลยไอ้สัส
อู้ อู อู้ อู้สี่เฮ้ยเลสปืนปืนปืนแอดมันเพื่อนแอดมัน
โอ้ย มาเลยกูได้ปืนแล้วไอ้น้อง
เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก
โอ้โอ้
หุ้ยหุ้ย
อ๋อแล้วเราเก็บเก็บปืนใหม่มันก็เปลี่ยนเลย
ว้าว ว้าว ฟิวฟิวฟิวทำไรล้างทำไรล้างอ้าวเอาอยู่ดีๆกูเอาเอากระสุนหมดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยปืนเลเซอร์อย่าเพิ่งหายไม่ได้คืนมาได้เฮีย
เฮ้ย ขอเก็บโอ้ยขอยาเออควยเอ้ยไอ้เกมมันดูง่อยๆแต่มันก็หนุ่ม
อ้าว เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมาดิเอาไงอะไอ้อะเอาไงอะแกไอ้แกไอ้แกละกูหลบกูหลบกูกูกูเอาซอมบี้เป็นที่หลบกระสุนเนี่ย
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
บ้าอะมันมีต่อ
นี่ไง อยู่ไหน โน โอ้ เหี้ย
อืม
อะไรอะอะไรอะอะไรอะฮะฮะเฮ้ย เฮ้ยจะตายจะตายจะตายเฮ้ยเฮ้ยอ้ากูตายอะไรอะไรอะไรหมอหมอหมออะไรหมอ
อะไรอะ เพื่อน วายไป
อ้า
ปัง
กูจะตาย
ปัง
กูตายอีกแล้ว
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์เย็ดแม่อยู่ไหนอะ กูพาเพื่อนมาหา
อ้ายไอ้เหี้ยมึงให้กูเก็บของก่อนดิว่าไอ้สัส
โอ้กูจะตายกูจะตายตอนไม่อ่ะ
สมควรไอ้โง่สมควรสมควรแล้วมึงอ่ะมันเยอะเกินไปไหมมันเยอะเกินไปไหม กูมาด้วยความเร็วกูมาด้วยความเร็วไอ้อีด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 
โอ้ IShowSpeed โอ้โอ้โอ้
ไอ้อีด ไอ้อีด
โอ้
ไอ้อีด
เออ
ตายโง่เอ้ย ตายกูก็จะตายโง่เอ้ย เออนี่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 ปืนเขียวปืนเขียว blaster ไอ้ไอโชว์ speed IShowSpeed ไอ้น้อง IShowSpeed เอาไม่เป็นไรเลยนี่นี่กระแสไฟไฟไอ้น้องอะไรอ่า แหลกไปดิ
ไอ้คู่เว้ย
แหลกไปเลยเฮ้ยอะไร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 
เออ นี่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 
ใครจะตายก่อน
ซอมบี้เยอะเกินเยอะเกินไปแล้ว
นี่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 
ไอหมอไอหมอไอหมอ
มึงก็บอกมึงก็แหละไอ้เหี้ย แล้วมึงล่อมากู นี่โป้ง
โอ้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 
นี่ นี่ นี่
จนตอกจนตอก
นี่ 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 อ่า อ่า อ่า
เผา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 
อ่า ไอ้เหี้ย ไปซอมบี้น่าเกลียด
แม่ฮะหนูจะตายแล้ว
สวัสดีไอ้น้อง
เผาเผา
สวัสดี ยิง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 หลบหลบหน่อยหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับขอโทษนะครับหลบหน่อยครับ
เผา
หลบไอ้สัตว์กูบอกให้หลบนี่ไม่หลบกูระเบิดแม่ง
โอ้ เผาเผาเผาโอ้ถอยไปกูจะเอาของโอ้โอ้โอ้ยถอยไปเออ
น้อยนี่เดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูช่วย
โอ
ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม
้ ช่วยให้กูไปดีอะ
ไปสบายช่ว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 ยโอ้ยเสมอ
โอ้ โอ้แต่เรากันเฉย
อืม เอาไงอะไอหมอ เอาไงไอหมอกูก็หมอมึงก็หมอ ไม่
โอ้
นี่ไอ้เหี้ย
คุยกูเก็บของเลยไม่ได้เลยโอ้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 
นี่
โอ้โอ้
นี่ไง
โอ้ โอ้อาวุธโกงอาวุธโกง
กระจอกจริงๆกระจอกจริงๆนี่นี่โป้ง อะไรเราอะไรเราไอ้เหี้ย
เออ เหี้ยอะไรวะ
อ่า
เหี้ยอะไรดีอะ
เปิดมามีระเบิด ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ของอันตรายอ่ะ
เออเออ
หลบหน่อยครับหลบหน่อยผมจะหนี เฮ้ยเฮ้ย
เออ
หนีได้
มันมีกอมันมีกอโอ้ซีเรียสโอ้โอ้
อะไรอะไร อะไรทำอะไร ออกไปจากชีวิตกู ฉันจะเกิดอ่ากูรู้เป้าหมายแล้วเหี้ยกูจะไปไหน นั่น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 เอออย่าเพิ่งหมดอ่า มิสเตอร์ตะวันครับอยู่ไหนครับ นี่เอามึงก็มีเหรอ
เออ เออ
อ่าไอ้เหี้ยมันได้ตีกูก่อน
เออ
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 แล้วไงวะ แล้วไงวะโอ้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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูโดนลุมกูโดนลุม
โอ้โหโอ้โห
กูจะหมดทางหนีกูจะหมดทางหนี นี่ไงโอ้ยยังมีก่ออีกแล้วไปเอาก่อมาจากไหนนักหนาวะไอ้ควายเอ้ยอ้ายิงไม่โดนไอ้สัสอ้า
เหี้ยเสียงแตก เสียงไวแตกเลย
ไอ้สัสเอ้ย